มาว่ะเรือนครูสมัย อุ้ย โอเค เปิดกล่อง ให้ใครก็ได้ครับเป็นผีตาแรกไม่อยากเป็นเฮ้ยเฮ้ยมีประคำว่ะ หาของไว้ซัดผีเลย โอเคเดี๋ยวผมไปพันสายสิญจน์กันนะ ปลดล็อก แบบว่า โล่เขา ล้างโล่เขานะ มาใครเป็นผีก็มา ใครก็ได้จังหวะเนี้ย เฮ้ยโอเคติม ตรงนี้ยังไม่มีของเล่นเลยนะเฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะอ๋อผีเป็นลาตีครับฝั่งนู้น โอเคตรงนี้มีประคำนะ ได้อะไรอ่ะ อะไรก่อน เขาตีกันอยู่สองคนนะ เขาเห็นผมแล้ว มาวะ เฮ้ย นี่ไงสองทีดิ เจ็บนะ เฮ้ย เฮ้ย เจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะตรงเนี้ยผมบอกเลยผมต่อยจนตายอ่ะ วางหุ่นวะ เฮ้ย โอ้ผมไปต่อยหุ่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอีกมีอีก เขาเลือกที่จะตามไหมตามวะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไปโดนได้ไงอะ โอ้โห ผมไม่ได้กะให้โดน รู้สึกว่าเขาจะวางหุ่นนะ เจ็บอะอย่างน้อยก็เจ็บ อย่างน้อยก็เจ็บครับ อย่างน้อยก็เจ็บ อย่างน้อยก็เจ็บเรียบร้อยไงอย่างน้อยก็เจ็บ อย่างน้อยก็เจ็บไง เอาดิ เรียบร้อยครับเบลอาร์ไปแล้วนะ แล้วฝั่งนู้นผีเขายังไม่ไอ้นี่นะ ยังไม่มีใครเป็นผีแทนเลยครับไปอย่างเร็วอ่ะ นี่แค่เลเวล5นะถ้าเลเวลไอ้นี่คือแบบ น่าจะ เดือดอยู่ เฮ้ยใครวะ นิพาเหรอโดดมา ผมรอไฟผีเลย ถึงขั้นนี้แหละ ประคำต้องมีสัก ต้องมีประคำ3อีกสักหมัดหนึ่งหรือไม่ก็ประคำ1ประคำ2ของแค่นี้น่าจะยังฆ่าไม่ได้ครับ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่มีใครเป็นเลยนะ แล้วดูเหมือนฝั่งเราจะนำนะครับ2-0เฮ้ยตรงนู้นมีประคำ แล้วก็เจอมิวมิววะ ไม่ใช่อันนี้ฝั่งเดียวกันเพื่อน ฝั่งนู้นไม่มีผีเลย เป็นผีกันหน่อยเร็ว โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง แล้วนี่ไงเอาดิกดโล่แต่ก็เจ็บอะแล้วมีประตูให้เล่นนะครับ เอาดิเจ็บนะนั่น เจ็บนะเจ็บนะบอกให้ อาร์มหรอ อาร์มก็เจ็บดิ เจ็บดิ เจ็บจัด เฮ้ยเมื่อกี้ผมต่อยไม่โดนนะดีละ ตามมาต่อเปล่า ตามเปล่า ตามเอาแล้วทำไมมันไม่โดน เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไหนวะประคำอีกปะ ไม่ตามแล้ววะ
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
ไม่ตามแล้วนะ ไม่มีประคำแล้ววะ ถ้ามีอีกก็เล่นได้อยู่อะแต่ผีตัวนั้นเจ็บมากครับ เจอปะเจอยาวะ แย่แล้ว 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 เดี๋ยวขอฮิวก่อนดิ นักปราบผีเดี๋ยวไปก่อน เอาวะ ไม่มีประคำเรายังต้าไม่ได้นะ ใจเย็นก่อน โอ้เจอยันอีกแล้ว อย่างอื่นได้ไหมขอแบบอย่างอื่นนะ ประคำหรือไม่ก็ไม้ไหวก็ได้นะ เรียบร้อยครับผีไปแล้วนะ ไปอย่างเร็ว บอกเลย รอประคำแป๊บ แล้วใครจะมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห ดูดิ ลาตีออกไปเลยหรอ โอ้โหโดนต่อยจนออก โอเคฮิวไปเลยเพื่อน ใช้ไปเลย ลาตีออกเกมไปเลยครับ พยายามเปิด เดี๋ยว เอาแล้ว ต่อหน้าต่อตา แล้วประคำสองว่ะเอาว่ะ มาแล้วครับได้เวลาปราบผี เจอกันหน่อย ใจเย็นๆนะ โอเคเราใจเย็นนะ ต่อยพลาดครับ โอเคหนึ่ง เจ็บนะ ถ้าตามต่อก็เจ็บอะ ไม่กล้านะรอโล่ครับ
ไปซะเถอะ
ใช่ครับขอรอโล่นะ เสียเวลาด้วยนะ
ไปไกลเลยนะ ตายซะ
มาดิตามเราคนเดียวพอ
เจออีกแล้ว
ตามเราคนเดียวพอ ชิวเลยนะ เขากลัวนั้นน่ะ เขาจะตายเหรอ กดโล่ไม่ทัน ลูกผีก็ใจเย็นนะไม่ต้องรีบ เขากลัวแล้วตอนเนี้ย รอโล่อีกแล้วอะ โล่มาเขาจะวิ่งใส่แล้วนะ ใจเย็นครับ ผู้แล้วไม่โดน hitbox อะไรอะ เอาดิ โอ้โห <laughs> ไม่โดนเฉย แต่ว่าก็เจ็บแล้วนะแล้วก็เสียเวลาไปเยอะครับ เพื่อนจะได้หาของด้วยนะ เพราะว่านายามตอนนี้ก็เจ็บแต่ว่าทำไมเขาไม่ใช้ยา ติมมีมีดนะปาได้แล้วก็ตรงนี้ผมพันสายสิญจน์ไว้ด้วย เผื่อไว้ให้เพื่อนๆนะ เอาว่าแล้วเราเกิดเร็วมาก ต้องมีประคำครับถึงจะ ปราบได้แน่นอนนะเมื่อกี้มันเป็นไม้หวายก็เลยแหละ นี่ไงประคำให้เพื่อนฟาร์มให้นะ มาว่าเพื่อนๆเราฟาร์มประคำได้แหละ เดี๋ยวรอ ต้องหาอีกสักหมัดสองหมัดนะ มาหน่อยมาบอก เอาดีล้มไปเลยไงรอบเนี้ย น่าจะไม่ไหวครับเสียเวลากับเราเยอะนะ เฮ้ย สองตัวเลยเหรอ อ้าวแล้วดิ่งมาอย่างนี้มีอะไรหรือเปล่า ขาดตอนว่ะไม่มีประคำอีก รู้สึกว่าเราจะเจอไม่ไหวกันเยอะนะแล้วรู้สึกว่าเขาจะ มาแล้วไง แล้วประคำ3อย่างนี้ต้องเจอเล่นแล้ว เจอเล่นแล้วติมสตันได้ปะ เอ้าแล้วเหมือนจะมีจุดหมายโอ้โหตีหลังของหายครับคนนี้ หันหลังให้เลยนะ เอาแล้วน้ำมนต์เนี่ยมันไม่หายครับ น้ำมนต์น่ะมันไม่หาย แล้วยาโอเคยาอยู่ตรงนู้นนะแล้วติมเรียบร้อยแล้วว่ะ นิพาเกิดตรงนี้นะ คนนี้มีตีหลังแล้วของหายว่ะ เมื่อกี้ต่อยหน้าแล้วก็เขาหันหลังให้นะ แล้วติมไปหวันแล้ววะ เดี๋ยวผมเก็บไม้ไหวมาก่อนนะ แล้วเบลฝั่งเขาน่าจะ เฮ้ยแล้วฝั่งเรา ไม่มีแล้ว เฮ้ยติมฉีดยาอยู่ เวละ เดี๋ยวผมแปลงร่างแหละมา ได้เวลาทำหน้าที่บ้างไปว่ะแล้วมาแล้วครับเบล อาไปเลยไงเจอใครไม่รู้แล้วตีก่อน เดี๋ยว แล้วผมเจอนิพาไงแล้วนิพาเปิดกล่องอย่างชิว โอ้ตรงนี้ยังไม่มีใครพังอีกหรอ เอาแล้วครับกินไปก่อนเลย แล้วเจอแล้วว่ะต้องเอานิพาแล้วว่ะ เฮ้ยมีน้ำมนต์เล่นด้วยนะ เราเข้าตู้น่าจะมีตันตู้ครับไม่มีว่ะ ไม่มีก็โดนทีนึงไง เราเข้าตู้อีกแล้วเหรอ เข้าตู้ก็ไม่มีตันตู้ไงแล้วเรียบร้อยดิ โดน execute ไปครับแล้วไปเลยไงกด R รัวๆครับ เอามิวมิวก็หน้าขาวโดนน้ำมนต์ โอ้โหแล้วมุดโอ่งไกลครับ ผมกินน้ำวิ่งตามได้ไหม ไม่ได้วะ แล้ว จะแปะยันเหรอ ทำไมอะรอตีเหรอ ไม่สนนะ แล้วมาทำอะไรก่อนมาทำอะไรก่อน อย่าตามมายังอีกแล้วมีมิวโดดไปแล้วนะ โอ้โหโดดไปไกลเลยวะ ไม่ใช่เพื่อนอันนี้เอง เฮ้ยตรงนี้ไง ตรงนี้ไงเอาแล้วผมเจอแล้ว แล้วกินไปก่อนไงเพิ่ม ปลัด เอ๊ะ เขาโดดหลุมไปแล้วเหรอวะ โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไง แล้วอะไรก่อนอะไรก่อน แล้วมีข้าวสารเสกอย่างนั้นนะ โอ้โหแล้วปลามีไม่โดน มีโอ่งนะ มุดโอ่งครับแต่ว่าโอ่งนี้มันใกล้อยู่นะ ไม่ไกลเกินไป ก็ตามทันแน่นอนแบบนี้โดนแล้ว เรียบร้อย แล้วไปเลยไงคนต่อไปครับ คนต่อไปเป็นนิพา โอ้นิพาเล่นโอ่งไกลเลย เอาว่าถือประคำด้วยนะพร้อมที่จะบวกกับเราแล้ว ต่อยแน่ มารอก่อน ตรงนี้ประคำเรานะ น่าจะโดนทีหนึ่งนะเรา เพราะว่าไม่มีโล่แล้ว โดนอีกทีหนึ่งว่ะแต่ว่านิพาก็เจ็บแล้วนะ เข้าตู้แล้ว เรียบร้อย แล้วไปตัวต่อไปเลยไง ไปตัวต่อไปเลยครับ ใครวะเนี่ย เราใกล้จะไปแล้วนะ มีคนอยู่ในตู้ กันตันออก ขอ วิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆเฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมกด E กินในนี่ตรงนั้นน่ะ มีให้กินอยู่แล้วโดนดิ โอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ my god ไม่ทันครับ โอ้ไปแล้ว แล้ว50 กว่าวิกว่าผมจะเกิดใครก็ได้ช่วยผมที เฮ้ยมีประคำว่าติม มีประคำแล้วต่อยผีแล้วเจ็บมันเจ็บบอกเลยว่านายอัมรอสตัน แล้วติมยังไงรอให้นายโอ้โหแล้วต่อยอย่างนี้นี่ไงโดนดิ ตันได้แล้วโดนไงเจ็บนะเบลอะ แล้วเราไม่น่าจะได้เกิดแล้วครับแล้วมีประคำอีกแล้ว นี่ไงนายยามกลายเป็นผีวะนี่ไงเจ็บอันนี้น่าจะ ไม่รอดแล้วหมายถึงติมเรานะ ไม่เบลเขาน่าจะเจ็บหนักแหละ แล้วติมเรา น่าจะรอดนะเพราะว่ามีไม่ไหวอยู่ครับแต่ว่าเขามีโล่นะ เรียบร้อยว่าเวลาหมด ฝั่งเราก็ชนะไปนะ ต่อยมันจัด ต่อยจนลาตีโคตรออกไปเลยอะ